ทุกคนคะ คลิปนี้เรามาปลูกโป๊ยเซียนจักรพรรดิกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราเอาตะแกรงนี่ค่ะ ตะข่ายพลาสติกนะคะ ที่ทำกรงไก่กรงหมากรงแมวเนี่ยนะคะ วางลงไปก้นกระถางนะคะ เพื่อที่จะป้องกันดินไหลนะคะ ถ้ามีกาบมะพร้าวใส่กาบมะพร้าวลงไปด้วยนะคะ เป็นการอุ้มน้ำไว้นะคะ กาบมะพร้าวจะอมน้ำนะคะทำให้ดินชื้นอยู่ตลอดเวลานะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ใบไม้ลงไปค่ะ ใบไม้นะคะทำให้รากเจริญเติบโตได้เร็วนะคะ ใส่ใบไม้ลงไปด้วยนะคะ ถ้าดินยุบ เมื่อใบไม้ยุบดินยุบเราก็สามารถเติมดินได้อีกนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็ตักดินใส่ได้เลยค่ะ ปลูกได้เลยค่ะ อันนี้เป็นดินเคาน์เตอร์เก่านะคะ เป็นเคาน์เตอร์วางทีวีค่ะ ที่มันย่อยสลายแล้วนะคะ กลายเป็นดินนะคะ เอามาตากแดดตากฝนไว้ให้ย่อยสลายกลายเป็นดินนะคะ นี่ค่ะ ร่องรอยอารยธรรม อารยธรรมยังอยู่ ฉันเคยเป็นเคาน์เตอร์มาก่อน นำมาเป็นดินได้ค่ะ ทำเป็นดินปลูกเลยนะคะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะคะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยก็ได้ ปุ๋ยเม็ดไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เอาน้ำคาวปลา กับ น้ำซาวข้าวรดได้เลยค่ะ เป็นปุ๋ยนะคะ ค่ะ เคาน์เตอร์ค่ะ เคยเป็นเคาน์เตอร์มาก่อนนะคะ เป็นดินหมดแล้ว เป็นดินหมดแล้วค่ะ